ซนเลยวะนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยส้นเขาตรงไหน
น้องมะนาวครั้งแรกในชีวิต
เป็นยังไงครับ
มวนอยู่มีคนคุ้มเนาะ
โอ้ แม่นเหรอ
อ้าว
โอ้อหย่างนั้นเหรอ สี่ห้า
เฮ้ย มันสู้ที่เกียร์ห้าหรือหก
หกหกลงล่างสุด
เอากระสุนเลยดิ
สุดแล้วก็ไปแล้ว เบาๆ เสียทมมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาสิหาว่าเอ้าผู้ใดขับคือบ่ลบไปเขาแน่เดี๋ยวว่าเลย ไป เบาๆ อันนี้นะใช่แม่นเกียร์ซี่ว่ะไอ้ว่า หายัดขาขางทั้งคุณสุดเลย เออนั่นแหละ แมน เอออันนี้หา
มี
เบาๆเบาๆหมู่บ้านเข้ามา
หมู่บ้านจังได้วิทย์แล้วน่ะ
เบาๆเบา มี <laughs> น้ำมันข่อยมื้อนี้ ข่อยว่าหมดแท้ละ1,500เลย <laughs> เอานะ สู้เขา
1,500เป็นเหตุสังเกตได้
โอ้
โอ้ย มือเดียวหนึ่งดอก
เออแม่นอยู่
เอารอบเนี่ยเห็นไหมนี่มาหอด2,000ซ้ำนี่
รอบ1,500เนี่ยมันแล่นอยู่ประมาณ60-70พุ่นเด้ รถ
60เถอะ
เออ60-70พุ่นแหล้ว
70ต้องสองเธอ
โอ้ยคันรอบอยู่2,000นี่แล้วคันนี้มันจะอยู่80พุ่นเด้
แม่นบ่
แม่นคัน2,500นี่120พุ่นแหล้ว
โอ้ เอาเล่นใน120เลยบ่นี่
แล่นได้ฮอด140อ่ะเคยวัดกับบักนนท์มาแล้ว
คันนี้นะ
แม่น
โอ้ จุเลยบ่
จุแล้ว ไม่เหลือบ่
มีคือจวดเถอะล่ะ
ขับสบายไหมครับ
สบายค่ะ
ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ หาหลุมเกียร์ยากอยู่เด้อ
ขับก็วันแรกก็งึกงักงี้แหละ นานๆไปเดี๋ยวก็ชินครับ
ชินอยู่
สง
มือแรก
สัยก็จะได้ลงแล้วนี่เนาะมีคนมาขับแล้วเนาะ แน่เนาะ
อ้าวคือว่าเนาะนั้น
<laughs>
เจ้ากระจ่างโตเนาะเห็นว่าก็ได้ ต่อไป มันคือบนิ่ง
มันติ๊กสี่แล้ว
พวงมาลัยมันคือบนิ่ง
นี่เตลิดได้
อยู่ไหน
ไปอีกไปอีกไปอีก เทใส่เทใส่ บ่ นี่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 เลี้ยวซ้ายนี่ละ ซ้ายนี่ละ เว้าเด้อ ซ้ายขึ้นไปพุ่น เดี๋ยว รถมา เดินหน้าไปพุ่นก่อน นี่อยู่รถนี่แหละ โตอยู่ใส่ในบ่อบ่ ฮอดทางดำใส่วะ เออ ไปถอย เลย จังหวะจะฝ่าวไปใส่จังหวะทางเอาทางเอาอ่ะ โอ้ย
ครูดีก็จังสี่ละ
ว่านี่ลงใส่แปดวะ เต็มแล้วใส่เก้าใส่เก้านี่ลงหม้องไหน เอากี่โลกรัมประเทศใส่แปดตรงไหนอ่ะ ตรงขามบ้านสังเอี้ยว เอาสรุปแล้วเทใส่นี่ลบรถเขานี่นะ ลบพุ่นก็ได้พุ่นขวาพุ่นก็ได้ซ้ายนี่ก็ได้แล้วแต่
เอา
เรียกเอา
โอ้ย
ไว้เบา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 ผู้สาวเบา ไว้ลบรถให้ผู้สาวไว้นะ ไปได้เหรอ ฮะ
ซนไปเลยบ่
ไม่ชนเนาะ
เอากระจกเราไว้อยู่บ่นี่
เอาไว้แล้วเนาะ ไปไป จังว่า คนขับรถคนใหม่จังไหนคือใจห่อนได้จังว่าฝ้าวแห้งวะ ใส่เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วกินน้ำมันจังวะ โอ้คนขับไม่จังวะ ฮะ ห่วยของเสียงไม่ยิ่งตัวไอ้เสียงผู้ชายบ่ แม่นให้ตามีแบบขี้นี่เข้าได้เบิร์ด
ไปทางใดซ้ายขวา
ซ้าย ไปตามทางนี่แหละ
เอาไปตามทาง
ก็นี่ไงไปตามทางนี่ไง
เอาทางเทิงนี่ก็ขึ้นไปได้โมเมนต์บอก
โอ้ย
น้องมะนาวต้นหน่อยน้องมะนาว
โอ้ย
ไม่ค่อยลั่นเลยน้องมะนาว
มันไม่ค่อยลั่นเลยไง แล้วทีเนี้ยเคยดูวันเนี้ยน้ำมันรถน้องมะนาวเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,500แน่นอน
มาบาเพ่มาตามกับพันหาว่าสัน
โอ้
เอาลบไซนี่
นี่ลบข้างหน้านี่แหละ นี่นะแอบขวา
เมื่อกี้เสียค่าตั้งคนเด้อเมื่อกี้
เนาะ
ผมบ่พ้นนะ
แมนอยู่ ลงไปพูดอีกแอบลงไปพูดอีกก็ได้ ให้มันวิดเล่าเนี่ยเออหักขึ้นมาหน่อยพอ ต้องติวต้องเอามาติวเข้มก้อนด้วยนี่ จัก
พี่บอย
ฮะ
คัดทุกรอน่ะพ่อให้คัดหาผลหรอก ยังวัน
มันก็แมนอยู่หัดหนาฝนนะอันนี้มันเป็นหมดแล้ว แต่ว่าเอามาฝึกวิชาแลนดินซื้อ
ว่าบาเพ่
มาหาความรู้เนาะ ขั้น มันต้อง แมนแล้วเขาแลนแต่รถทางเรียบเนาะเขาบ่เคยแลนรถขึ้นบ่อขึ้นหยังเนาะมันอันนี้เด้มันต่างกันเด้ แมน ไป
แต่โยนขึ้นของกันละเวลาพอลูก
มันก็ยนคือกันละ ใส่สองรถละ ใส่สองใส่สามมารถใส่สามเลยก็ได้รัดสามเลยก็ได้
ค่อยบลาดก็ได้ เห็นว่าก็ได้
ฮะ
จังนาที
แปด
พอแล้ว ไปต่อตอนใส่คุณละ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ โอ้ย โดดดองๆเลยพี่น้องเอ้ย ตายตาย
ทั้งยางไม่วะ
ฮะ
เบิ่งไล่กับบ้านนี่ บอกกันนั่นเด้อบอกว่ากี่บ่วะ